สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน โอเคครับผมอยู่กับผมเลยคือวันนี้ผมก็จะมากลับมา กลับมาคืออะไรวะ วันนี้ผมก็จะกลับมาเล่นเกมนี้นะผม นะครับเกมในตำนานที่ผมเคยเล่นไว้นะผมเป็นเกมแรกที่ผมเล่นและทำคลิปลง YouTube นะผมเป็นคลิปแรกของผมด้วยนะ นะสำหรับแมปนี้นะผมแมป Shadow Wiz นะครับนี่เขาก็จะมีอะไรใหม่มานะผมเห็นเขาเขียนว่าใหม่นะน่าจะเป็นเกาะทองนะครับผมแล้วนี้ก็เก็บคิวปิกนะครับผม ก็ได้ XP เพิ่มขึ้น 270% ไม่มันเพิ่มขึ้น 10% นั่นแหละครับแต่ถ้ารับแล้วมันก็จะเพิ่มแต่ผมรับมา 27 อันมันก็จะกลายเป็น 270 นะ เฮ้ยแต่มันรับได้อีกเหรอรับเพิ่มเหรอ รับก็เก็บไปอ๋อมันตันได้แค่ 270% แล้วมั้ง เอาจริงผมในนี้ผมน่าจะเก็บไปหมดแล้วนะครับ ก็น่าจะเก็บมาแล้วมันก็เลยไม่เพิ่มนะโอเคนะครับก็มีอะไรมาใหม่ นะครับที่เห็นเลยก็คือนะครับ มันจะมีไอ้นี่มาใหม่ ไอ้นี่นะผมนี่ Mirage Realm นะผม อันนี้เป็น The Void นะโหคิดถึงมากเลยวะ กลับไปดูซิ The Void เป็นไงบ้าง โอ้โหกระตุกแหลกแหลกโหลดแมปนะผมโหลดผี โหนี่พี่เบิ้มพี่เบิ้มไหนขอตีหน่อยดิพี่เบิ้มนี่ไงพี่เบิ้มแตกไปเลย ก็อย่างนี้สินะครับ โหไม่รู้ว่าบั๊กยังเหลืออะไรบ้างนะครับแล้วก็ตีพี่เบิ้มต้ม ไปบินบิน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบินได้แค่นี้เหรอ นะครับตีไปตุ้มนะครับ จริงๆน่าจะพาชมโลกใหม่เนาะ โอเคเรามาดูโลกเก่าก่อนนะครับผม ก็ยังแบบว่ายังคล้ายๆเดิมนะ ตีตี นะครับผมเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว RPG นะผมฟาร์มมอนนะครับตีมอนแล้วก็มอนมันจะมีของที่มอนตัวนี้ใส่อยู่นะครับผมมันก็จะ drop จากพวกตัวนี้เลยนะผม นี่โหผมก็แบบแทบจะเป็นพระเจ้าในแมปนี้แล้วนะ ก็ประมาณนั้นเลยนะผมก็เก่งโคตรๆอ่ะ <laughs> โคตรอวยตัวเองเลยว่ะบ้าหรือเปล่าชี้บ้าจริงเชียว ครับบินขึ้นไปบินขึ้นไป โอเคนะครับเราก็บินต่อไป ผมจะบินกลับเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god ผมจะบินไปรีวิวพื้นที่ใหม่ ไปนะครับผมกลับกลับออกมาละเอ้ากลับสิ โอเคโอ้ยนะครับผมระบบอาจจะยังงงๆหน่อยนะฮะ ไปแล้วก็มาดู Mirage Realm Rebirth 24นี่ครับผมนี่โอ้โหใช้ Rebirth โคตรเยอะ แต่เผอิญว่าผม Rebirth 26ไง เอ้ยมีคนตามมาแล้วนะครับ เป็น FC นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใหม่นะที่ผมยังไม่เคยมาถ้าเก็บน่าจะเพิ่มเป็น280เอ้า ไม่เห็นเพิ่มเลย เอ้ยไม่เห็นเพิ่มเลยเพื่อนนะครับโอ้เรามาดูที่ใหม่กันนะครับ อันนี้เป็นอะไร เป็น Ancient Wanderer Level 10 นะครับผม SP แล้วก็ตีไปตึ้งอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า เฮ้ย แรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห พี่ก็แรงโคตรอุ้ยโหโกงจัดอะ อย่างนี้ผมต้องใช้ไอ้นี่แล้วหรือเปล่า อย่างนี้ผมต้องใช้ท่าแล้วหรือเปล่าเฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ เฮ้ยหลบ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 ปุ๊บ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  เฮ้ย โกงจัดโกงเกินโกงเวอร์เกิน เอ้ยเฮ้ยโกงไปบ้าไอ้หนู เอ้ย นะครับแล้วก็ ไปดูมอนนะครับในโลกใหม่กันนี่มอนมีอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีมอนนี่เลยโหย แลเซียออฟ คอนเทม เตออฟคอนเทมคือตัวอะไรวะ นะครับ อินโดเลนเซีย โห แมป แบบไอ้พื้นที่นี้โคตรแบบว่าโคตรเฟี้ยวอ่ะอันนี้คือบอสใช่ปะ อุ้ยเจ็บเจ็บมี fall damage ด้วยนะครับผม Prisoner of the Mind โหเลเวล100เลเวล150 sec ผมเลเวลแค่100 SX เองอ่ะ โอ้ยนี่มัน100 SP เลยเหรอ เวลขนาดไหนวะน่ะฟาร์มกี่ชาติอะเพื่อน โอ้โห นะครับมีตัวใหม่เพียบเลย พื้นที่ก็ไม่ใช่เล็กๆนะครับเพื่อนๆใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ โคตรใหญ่อะโอ้แต่ผมลืมวิธีการ bug วิธีการอะไรไปแล้วเนี่ย นะครับโคตรเฟี้ยวเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยตัว มีตัวอะไรด้วยเนี่ยอุ้ยเฮ้ย นี่มันคิงไอ้นี่ปะเนี่ยไอ้หน้ากากนี้เลยผมจำได้ เคยอยู่ในหนังเรื่องหนึ่งนะครับจำ แต่ว่าอันนี้ละ อะไร 7O เลเวล 7O ไม่ใช่70นะเพื่อนๆอันนี้ 7O นะ เนี่ยอะไร 49.9O เฮ้ยมันตัว O แล้วอ่ะคืออะไรเวลเท่าไหร่วะน่ะ ไหนลองดูท่า damage ของเขาดิครับเขาจะทำอะไรกับผม โอ้ยเขาจะทำอะไรผมอ่ะเอ้ยทำอะไรอ่ะ ปล่อยพิษเหรอไอ้ที่ฟันไปเมื่อกี้ที่แบบตรวงตรวงนี่คือพิษเหรอ เฮ้ยมีแต่ตัวเทพๆนั้นเลยว่ะ โอ้โหเกินอันนี้เกินไป เดี๋ยวนั้นผมจะไปดูนี่นะครับเอ้ยเอา เราต้องได้ของดันเนี่ยครับผมได้ของแบบพวกมอนในนี้นะครับเราถึงจะ ตีพวกมอนในนี้ได้เข้านะครับโอ้โห โคตรเกลียดเลยว่ะครับยังบั๊กได้อยู่ปะวะ ถ้ายังบั๊กได้อยู่นี่เฟี้ยวเลยนะ ครับผมก็บินไปต่อเลยนะครับผม มอนมีเพียบเลยเฮ้ยอะไรอะ ประตูปลาเหรอ อ๋อเป็นที่เก็บไอ้นี่เฉย ไม่ใช่มอนนะครับเมื่อกี้แต่น่าจะมีบอสนะ โอ้โหมีทหารเฝ้าทางเข้าเต็มเลยวะ โคตรเฟี้ยวอะโคตรเท่อะ อันนี้ชุดผมก็จะเป็นเซตเวทมนต์นะ แต่ดูเหมือนจะใช้ในนี้ไม่ได้แล้วนะครับต้องหาของใหม่ละใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อก็รีวิวเอ้ยรีวิวอะไรวะบอกกันมาได้เลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยขึ้นดิขึ้นให้ขึ้นไม่ใช่ให้ลง เอ้ย ฮัลโหลเยี่ยวพวกเยี่ยวพวกไปปึ๊บแล้วก็ขึ้นไป เฮ้ยนี่ไงบอสนี่ โหเลเวล 7.77N อุ้ยดาบโคตรเฟี้ยวอ่ะดาบมีแสงด้วยว่ะ นายดาบนายมีแสงด้วยนะครับนี่ก็เป็นบอสนะครับผม นี่เป็นบอสของแบบนี้นะโคตรเท่ เฮ้ย โอ้ยจะเท่เกิน เท่จัดเท่จัดแต่ลองตีดิทำท่ายังไงทำอะไร เอาผมออกมาแล้วนะผม ดูดิเอ้ยไม่เห็นเป็นไรเฮ้ย นายไม่ทำอะไรเราเหรอ ตีตีเฮ้ยมันไม่เข้าเลยเหรอถามจริง เอ้ยไอ้ที่มันไม่ตีที่เขาไม่ตีผมเนี่ยคือที่มันไม่ตีผมนี่คือมันไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ไม่เจ็บไม่คันหน่อยเหรอเพื่อนเฮ้ย โอ้โห เกิน ทำเหมือนเราไม่มีตัวตน ก็เธอก็เหมือนกับเธอคนนั้นที่ต่อให้เราพยายามมากเท่าไหร่เธอก็ไม่เห็นความพยายามของเรา เพราะเราคือคนที่ไม่ใช่ยังไงล่ะ <laughs> คืออะไรว่าพูดคำคมบาดแซดแซดหัวแซดหัวแซดหัวตูดอย่างเงี้ย เขาไม่เจ็บไม่คันเลยนะผมเขาคือเขาแบบเขาคิดว่าแบบไม่จำเป็นต้องตีไอ้นี่ก็ได้นะครับ คือไม่รู้สึกอะไรก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะครับโอ้โห เหมือนเธอคนนั้นน่ะ นะครับ เธอคนนั้นที่ เราพยายามมากเท่าไหร่นะครับผมเขาก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับ เขาก็เลยไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะครับโอ้โหเหี้ยโคตรแซดอ่ะโคตรเจ็บอ่ะเพื่อนๆดู นะครับ บอสตัวนี้ก็เหมือนกับความรักอะครับ ต่อให้เราพยายามมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเขาไม่เห็นว่ามันมีค่าเขาก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรอยู่ดีนะครับโอ้โห แซดว่ะแซดสุงแซดสุงนะครับใครอยากให้ผมเล่นแบบนี้ต่อก็ เม้นต์มาได้เลยนะผม แบบหาของแบบเนี่ยของโกงๆนะ แบบ item จากดันไอจากไอ้นี่นะครับผมจริงๆอาจจะมีคนทำไปแล้วนะพวกว่าคลิปต่างชาติแต่ผมยังไม่ได้ทำไงผมเพิ่งกลับมาเล่นเลยนะครับสดๆเลย นี่นะครับผม ก็ไว้เจอคลิปต่อไปคลิปนี้ก็มาเล่นๆนะครับเอาแวะดู map โคตรแบบคิดถึงอ่ะโห map แรกที่ผมทำอ่ะนะครับผมใครไปดูในช่องได้นะผมคลิปเก่าสุดก็จะเป็น map นี้แหละครับที่ผมทำเนาะ อันนั้นยังเรียนอยู่นะผมโหยังสมัยผมเรียนอยู่เลยนะฮะโคตรเฟี้ยวเลย ไปแล้วจ้าคลิปนี้มีแค่นี้แหละจ้า มั่ว